แนวทางฮานอยครับผม ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เมื่อวานเข้า สี่เก้า ครับผม วันนี้เด่น สาม รอง เจ็ด นะครับผม ตัวเน้น สามหนึ่ง กับ เจ็ดเก้า ครับผม รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เราก็จะกลับมาพบกันทุกวันเหมือนเดิมนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยครับผม สำหรับผู้ที่เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม แล้วก็จะมีอีกหนึ่งช่องทางนะครับผมในการส่งกำลังใจกับอาจารย์เย่ครับ เพียงแค่ท่านเข้าไปที่คำว่าขอบคุณนะครับผม เข้าไปที่คำว่าขอบคุณครับผม แล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks Super Chat Super Sticker ส่งเป็นกำลังใจกับอาจารย์เย่ได้นะครับผมอาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะครับผม ก่อนอื่นเลยเราก็มาสรุปผลของเมื่อวานกัน สำหรับผลของเมื่อวานครับผมนอยรวม เฉพาะกิจ สี่โมงครึ่งพิเศษ ห้าโมงครึ่ง ปกติ หกโมงครึ่ง แล้วก็ วี ไอ พี ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เมื่อวานแอดให้เด่น ห้า รอง เก้า ครับผม เด่น สาม ตัว แปด ห้า เก้า กับ สี่ เก้า หก นะครับ ลอง เอ่อ เด่น สาม ตัวครับผม แปด ห้า เก้า กับ สี่ เก้า หก ครับผม อ่า แล้วก็ สอง ตัวครับผม ห้า แปด ห้า เก้า เก้า สี่ เก้า หก เก้า แปด แล้วก็ตัวกัน สี่ เก้า ครับผม เอ่อ สี่ หก ครับผม ผลปรากฏว่าเฉพาะกิจครับผม เฉพาะกิจรอบ สี่โมงครึ่งนะครับผม สาม ตัวบน ห้า หนึ่ง เจ็ด กับ สอง ตัวล่าง สี่ สาม ครับผม รอบนี้ก็หลุดไปครับผม รอบพิเศษครับผมห้าโมงครึ่งนะครับผมสามตัวบนเก้าสามหกกับสองตัวล่างสองสามนะครับรอบนี้ก็หลุดไปครับผม รอบปกตินะครับผมหกโมงครึ่งครับผมสามตัวบนหกสองเก้ากับสองตัวล่างสี่เก้านะครับ ก็จะได้วิ่งรูดเก้าบนครับผมวิ่งรูดเก้าบนนะครับผมแล้วก็จะเข้าที่สี่เก้าครับผมเป็นตัวกลับของสองตัวรองนะครับผม รอบ VIP ครับผมรอบ VIP ทุ่มครึ่งนะครับผมสามตัวบนเจ็ดสี่แปดกับสองตัวล่างสามสี่นะครับผมก็หลุดไปครับผม เจ็ดสี่แปดให้เมื่อวานนี้เนาะเจ็ดสี่แปดเมื่อวานนี้ได้สามตัวเจ็ดสี่แปดวันนี้ออกย้อนหลังวันหนึ่งครับเสียดาย ก็สรุปครับผมสรุปสายวิ่งรูดก็ได้สองเด้งครับผมสำหรับสายเจาะก็จะเข้าที่สองตัวล่างรอบปกตินะครับผม ก็ขอแสดงความดีใจกับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ครับผมสำหรับแนวทางฮานอยในวันนี้นะครับ น้อยรวมครับผมเฉพาะกิจสี่โมงครึ่งพิเศษห้าโมงครึ่งปกติหกโมงครึ่งแล้วก็ VIP ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่ยี่สิบสี่ครับผมธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ สำหรับแนวทางฮานอยในวันนี้ครับผมตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่นสามครับผม เด่นสามรองเป็นเจ็ดนะครับ เด่นสามตัว เด่นสามตัววันนี้ได้ศูนย์ สาม หนึ่งครับผม ส่วนรองสามตัววันนี้ได้แปด เจ็ด เก้าครับผม ต่อไปก็จะเป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผมเราก็จะเอาศูนย์ สาม หนึ่งครับผมสามตัวเด่นครับแล้วก็แปด เจ็ด เก้าครับผมสามตัวรองนะครับผม มาตัดครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นสามครับผมเด่นสามตัวศูนย์ สาม หนึ่งนะครับจะตัดสองตัวเด่นได้สาม ศูนย์ครับผม สาม หนึ่งครับ เด่นสามรองเจ็ดครับผมเด่นรองรวมกันเป็นสาม เจ็ดครับผม รองเจ็ดนะครับผมรองเจ็ดรองสามตัวแปดเจ็ดเก้าครับผมจะตัดสองตัวรองได้เจ็ดแปดครับผม เจ็ดเก้าครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวกันครับผมก็จะมีตัวกันจากชุดเด่นนะครับผมตัวกันจากชุดเด่นศูนย์ หนึ่งครับผม แล้วก็ตัวกันจากชุดรองครับผมแปด เก้าครับอ่าวันนี้ปากกาหมึกหมดเนาะไม่ค่อยชัดนะครับผม กันจากชุดเด่นศูนย์ หนึ่งแล้วก็ตัวกันจากชุดรองแปด เก้านะครับผม วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับนอยรวม เฉพาะกิจครับผมสี่โมงครึ่งพิเศษห้าโมงครึ่งปกติหกโมงครึ่งแล้วก็ วี ไอ พี ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ วันนี้ได้เด่นสามรองเจ็ดครับผม เด่นสามตัวศูนย์ สาม หนึ่งรองสามตัวแปด เจ็ด เก้าครับ เด่นสามรองเจ็ดนะครับผมเด่นสามตัวศูนย์ สาม หนึ่งรองสามตัวแปด เจ็ด เก้าครับผม เด่นสองตัวครับผมสาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม เจ็ด รองสองตัวเจ็ด แปด เจ็ด เก้าตัวกันเป็นศูนย์ หนึ่งกับแปด เก้าครับผม เด่นสองตัวนะครับผมสาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม เจ็ด รองสองตัวเจ็ด แปด เจ็ด เก้าตัวกันเป็นศูนย์ หนึ่งกับแปด เก้าครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่นสามรองเจ็ดนะครับสำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับผมเด่นสามรองเจ็ดก็นำไปใช้ได้เลยครับผม สำหรับตัวเน้นวันนี้ครับผมสำหรับตัวเน้นวันนี้แอดก็จะขอเน้นไปที่สาม หนึ่งครับผม สาม หนึ่งกับเจ็ด เก้านะครับ สำหรับตัวเน้นวันนี้ครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่สาม หนึ่งกับเจ็ด เก้านะครับผม คลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผมเป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม อาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางฮานอยลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ
Try.